สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเรากลับมาอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สองครับ บทที่สองนะครับต่อจากครั้งที่แล้วคือข้อที่สิบสองวันนี้เป็นข้อที่สิบสามนะครับ หัวข้อในวันนี้คือเมื่อใจหันจากทางตรงไปสู่ความมืด พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในข้อนี้นะครับสุภาษิตบทที่สองข้อสิบสาม โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า คือบรรดาผู้ที่ละทางของความเที่ยงตรงเพื่อจะเดินในทางแห่งความมืด บรรดาผู้ที่ละทางของความเที่ยงตรงเพื่อจะเดินในทางแห่งความมืด พี่น้องครับมีคนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ละจากทางที่มั่นคงแน่นอนเป็นทางแห่งความเที่ยงตรงเป็นทางแห่งความชอบธรรมแล้วก็ กลับไปเดินอยู่ในความมืดเสีย คือตั้งใจจงใจนะครับ อันนี้คือ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ มีเรื่องเล่าครับว่าชายคนหนึ่งหลงเข้าไปในป่าลึกครับ ในขณะที่เขาอยู่ในป่าลึกนั่นเองเวลาก็ ลงไปที่ช่วงเย็นแล้ว แล้วก็เมื่อเย็นลงเรื่อยๆนะครับก็เข้าไปถึงกลางคืน ในเวลากลางคืนนั่นเอง เขาก็พยายามเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยแต่ว่ามันเดินได้ช้าเพราะมองไม่เห็นนะครับแต่เนื่องจากว่ามีเข็มทิศอยู่ มีเข็มทิศอยู่เขาก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจ แต่ในขณะเดียวกันครับ ปรากฏว่าชายคนนี้ไม่ได้มองเข็มทิศไม่ได้ดูเข็มทิศครับ แต่เขาเชื่อมั่นในตัวเองครับเขาตัดสินใจฟังเสียงลมเพราะเขารู้ว่าทิศทางลมเนี่ยมันน่าจะมาทางนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาย้อนทิศขึ้นไปก็แสดงว่าเขาไปถูกทิศตามที่เขาตั้งใจไว้ แต่สุดท้ายครับพี่น้องครับ ชายหนุ่มคนนี้นะครับเกิดพลัดหลง เพราะอะไรครับเพราะลมในหุบเขาเนี่ยมันวนครับ มันไม่ได้พัดในทิศทางตามที่เขาคาดคิดไว้ นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าแม้ว่าชายหนุ่มคนนี้จะมีประสบการณ์นะครับในการเดินป่า แต่ก็มี unforeseen ครับ unforeseen คือเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเหตุการณ์ที่ประเมินล่วงหน้าไม่ได้ พี่น้องแทนที่เขาใช้เข็มทิศเขากลับใช้ความมั่นใจตัวเองแทน ในที่สุดเขาก็เดินหลงป่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดครับ ชีวิตของคนคนนี้นะครับก็น่าจะเป็นบทเรียนที่เราสามารถถอดบทเรียนนี้ได้ครับ เหมือนกับคนบางคนครับมีชีวิต ที่หลายๆคนอาจจะรู้จักไหมครับ คนบางคนเนี่ยรู้จักความเที่ยงตรงนะครับมีเข็มทิศอยู่ในตัวแต่ไม่ใช้ รู้จักความเที่ยงตรงได้รับคำสอนมาตั้งแต่เด็ก ครูบาอาจารย์ก็อบรมสั่งสอนมาแต่ว่า ไม่ใช้ มั่นใจในตัวเองครับ แล้วก็ ละไว้ครับทิ้งไปครับ มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไปตามสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกคิดว่าใช่ เราเห็นนะครับว่าวัยรุ่นในสมัยนี้ก็เป็นเฉกเช่นเดียวกันอย่างนั้น สิ่งเร้าที่น่าดึงดูดก็ดึงดูดเข้าไป ความสะดวกสบายชั่วคราวก็ดึงดูดเข้าไป หลายสิ่งหลายอย่างที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ต มีอยู่ในออนไลน์ก็ดึงเข้าไป เขาคิดว่าหรือเขาเชื่อมั่นว่าตัวเขาถูกครับ นั่นนะครับ เขามโนไปในที่สุดก็เสียใจครับ พระคัมภีร์ตอนนี้เปิดเผยถึงกระบวนการความเสื่อมทรามหรือความตกต่ำทางจิตวิญญาณ ความเสื่อมทางจิตวิญญาณนั้น มันไม่ใช่เป็นความชั่วเฉยๆ เป็นความร้ายเฉยๆ แต่เป็นการหันหลังให้กับความเที่ยงตรง หันหลังให้กับความชอบธรรมครับ ชีวิตของเขาจึงเดินไปสู่ความมืดมิด คนที่ละทางของความเที่ยงตรง ในภาษาฮีบรูนะครับ แปลว่าทอดทิ้ง ละทิ้ง ลืม และลักษณะของความการเน้นภาษาฮีบรูนะครับ ก็แปลว่าเขาตั้งใจที่จะทิ้งมันไป จงใจที่จะทิ้งมันไป ตัดสินใจที่จะทิ้งมัน ไม่ใช่เผลอลืมไปนะครับ นะ ไม่ใช่หลงลืม ไม่ใช่คิดไม่ถึงนะครับ แต่คิดถึง รู้แน่ แต่ก็ยังละทิ้งมันไป ทอดทิ้งมันไป เทมันไป ความเที่ยงตรงครับ เทไม่ได้ครับ ความเที่ยงตรงนั้นละทิ้งไม่ได้นะครับ ความเที่ยงตรงตัดสินใจที่จะทิ้งมันไปไม่ได้ เพราะความเที่ยงตรงนั้นก็คือความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ ความถูกต้อง ความชอบธรรม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คนที่รักษาความเที่ยงตรงดำรงอยู่ในความยุติธรรมซื่อสัตย์นั้น เป็นวิถีชีวิต เขาใช้วิถีชีวิตที่ไม่เบี้ยว ไม่หลอก ไม่มีอะไรคดเคี้ยว สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าครับ พระเจ้าต้องการให้เราทำแบบนี้ พระเจ้าให้เราต้องการที่จะมีชีวิตที่ตรง ยุติธรรม เที่ยงธรรม เที่ยงตรง ซื่อสัตย์ ฉะนั้นเราต้องเน้นนะครับว่า เราเป็นคนที่เคยอยู่ในทางตรงแล้ว อย่าเบี่ยงเบนครับ อย่าหลบ อย่าทิ้ง นี่นะครับ คือการรักษาความเชื่อจนถึงที่สุดปลาย คนที่เคยอยู่ในทางตรง แล้วเลือกไปอยู่หันไปอยู่ทางอื่น พี่น้องครับ นี่คือการละทิ้งสิ่งที่ถูกครับ บาปในพระคัมภีร์ไม่ใช่แค่ทำผิดนะครับ แต่รวมถึงการละทิ้งสิ่งที่ถูก แล้วเดินไปหาความมืด พระคัมภีร์วลีที่สองครับ ก็คือเดินไปเข้าไปหาความมืดครับ ความมืดคือไม่ใช่แค่ไม่มีแสงนะ แต่ความมืดในที่นี้พระคัมภีร์หมายถึงการขาดความเข้าใจ การไม่รู้จักพระเจ้า ถ้าพี่น้องเปิดพระคัมภีร์ทันนะครับ อิสยาห์บทที่ห้าข้อยี่สิบนะครับ การขาดความเข้าใจเนี่ยไม่ได้บันทึกไว้ อันนั้นเป็นความบาปอย่างหนึ่ง ซึ่งอยู่ในความมืด เป็นความมืดประเภทหนึ่งครับ และในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ห้านะครับ การไม่รู้จักพระเจ้าก็เป็นความมืดอีกแบบหนึ่งครับ ที่นี่พูดถึงเรื่องพระเยซูใช่ไหมครับ พระเยซูเสด็จมาในบ้านเมืองของพระองค์ใช่ไหมครับ พระองค์เป็นแสงสว่างที่เข้ามาในโลกนี้ แต่โลกก็หารู้จักพระองค์ไม่ การไม่รู้จักพระเจ้านะครับ และความมืดนั้นก็ยังหมายถึงความบาป ความมืดนั้นก็ยังหมายถึงความตาย ความมืดนั้นก็ยังหมายถึงความการพิพากษา ซึ่งในที่สุดแล้วก็คือเป้าประสงค์เป้าหมายของซาตานที่จะให้คนเดินออกจากความเที่ยงธรรมไปหามัน ไปหาความมืด ไปหาการพิพากษาครับ ฉะนั้นการเดินในความมืดคือการใช้ชีวิตที่ไม่กลัวพระเจ้า การใช้ชีวิตที่ไม่กลัวพระเจ้า การเดินในความมืดคือการยอมให้หัวใจ ให้ความรู้สึกของตัวเองนำทางมากกว่าพระคำของพระเจ้านำทางครับ การเดินในความมืดคือการคิดว่าตัวเองรู้ดีเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ยอมเปิดรับเสียงต่างๆที่มาจากพี่เลี้ยงไม่ยอมเปิดรับเสียงต่างที่มาจากคำเทศนาไม่ยอมมาเรียนพระคัมภีร์แล้วก็ไม่ยอมมาโบสถ์ ทำให้เขานั้นเดิน ออกห่างค่อยๆห่างออกไปค่อยๆห่างออกไปจากพระเจ้าแล้วอยู่ในอำนาจของความหลอกลวง พี่น้องครับพระเยซูตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลกนะครับผู้ใดที่ติดตามเรามาเขาจะไม่เดินอยู่ในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต สุภาษิตบทที่สองข้อสิบสามบอกว่าผู้ละทิ้งความเที่ยงตรงจะเดินอยู่ในความมืดแสดงว่าคนที่เดินอยู่ในความมืดละทิ้งความเที่ยงตรงนั้นเขากำลังละทิ้งพระเยซูครับ พระองค์ทรงเป็นองค์ผู้ทรงนำเรากลับสู่ความสว่างพี่น้องครับเมื่อเราก็ตามที่เราสำนึก เมื่อเราก็ตามที่เราตระหนัก เมื่อไรก็ตามที่จิตสำนึกของเรานั้นเรียกร้องให้เรากลับมาพี่น้องครับกลับมาเถอะครับ กลับมาหาพระเยซูเถอะครับพระเยซูไม่เพียงแต่สำแดงทางที่ถูกต้องเท่านั้นพระยังทรงให้กำลังใจกำลังกายฤทธิเดชฤทธิเดชในการเดินกับพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่น้องครับระวังใจนะครับระวังใจของเราที่จะไม่ละทิ้งสิ่งที่ดีครับเช่นการเลิกอ่านพระคัมภีร์การไม่ไปโบสถ์การไม่เป็นพยานการบ่ายเบี่ยงเลี่ยงหลบในงานของพระเจ้า นะครับการประนีประนอมกับบาปเล็กๆต่างๆเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการละทิ้งทางที่เที่ยงตรง เพราะฉะนั้นถามตัวเองครับว่าฉันยังอยู่ในทางที่พระเจ้าทรงชี้ทรงนำหรือเปล่า ฉันยังมีพระเยซูเป็นผู้นำชีวิตของฉันหรือเปล่า อย่าปล่อยให้ ดูเหมือนว่าทางที่ปลอดภัยหลอกเรานะครับ แต่ให้ดูว่าทางไหนที่พระเจ้าทรงนำนั่นแหละครับปลอดภัยจริงและจะพาเราถึงเป้าหมายได้เพราะฉะนั้น หมั่นภาวนาพระคำของพระเจ้านะครับ หมั่นฟังเสียงของพระเจ้านะครับหมั่นอ่านพระคัมภีร์ทุกวันอธิษฐานทุกวันนมัสการพระเจ้าทุกวันสรรเสริญพระเจ้าทุกวัน เพื่อที่ให้ตาใจเราเปิดครับและเราจะเดินตามพระเยซูในความสว่าง พระเยซูจะประทานสติปัญญาที่แท้จริงจากเบื้องบนที่จะช่วยให้เรามองเห็นกับดักในความมืดนะครับกับดักที่โลกวางไว้เราจะไม่ตกในหลุมพรางและกับดักนั้นเลย พี่น้องครับ ความเที่ยงตรงนั้นคือเข็มทิศ ความมืดนั้นคือการเดินตามใจครับ ความเที่ยงตรงคือเข็มทิศความมืดคือการเดินตามใจ เมื่อใจเราไร้เข็มทิศ ชีวิตก็จะหลงทาง พี่น้องครับการเดินไปกับพระเยซูนั้นคือการปฏิเสธเส้นทาง ที่ไม่ใช่ของพระองค์ เส้นทางที่ไม่มีพระองค์นำทางครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายที่ทั้งหลายจะไม่ดื้อ ข้าพระองค์หลายจะ ไม่ละทิ้งทางของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าบางครั้งความมืดในชีวิตของข้าพระองค์หลายนั้นเกิดจากการที่ข้าพระองค์หลายปิดตา ปฏิเสธพระองค์ ปฏิเสธที่จะไม่ อ่านพระวจนะพระเจ้าปฏิเสธที่จะเข้าเรียนและวีวารศึกษาปฏิเสธที่จะได้ยินเสียงของพระองค์ปิดหูปิดตาปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำพาด้วยเถิด ให้ใจของข้าพระองค์หลายนั้นเชื่อในเข็มทิศของพระเจ้าคือพระวจนะของพระองค์ พระคำของพระองค์อยู่ในมือของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่อย่าให้ใจของข้าพระองค์หลายได้ได้หลงทางไป ขอการทรงนำของพระองค์ อย่าให้เข็มทิศในหัวใจ ของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย จะเสียทิศทาง ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยกราบทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ
ขอทรงสอนให้ข้าเดินตาม น้ำพระทัยพระองค์ ขอให้ข้าเห็นรักมั่นคง ในเวลาเช้า ขอทรงสอนถึงทางเดินไป ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย ปกป้องข้าไว้ จากหนทางที่ชั่วร้าย ขออย่าซ่อนพระพักตร์พระองค์จากตัวข้าพระองค์ ขอทรงนำด้วยรักมั่นคง ออกจากความทุกข์ใจ ขอรักษาชีวิตข้าไว้ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัย จากวันนี้และตลอดไป ข้าเป็นของพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในทางพระองค์ แม้วันที่ย กลำบากไม่หันไปจากพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในรักมั่นคง แม้วันที่พบความสุข ไม่หลงไปจากพระองค์ ขออย่าซ่อนพระพักตร์พระองค์ จากตัวข้าพระองค์ ขอทรงนำด้วยรักมั่นคง ออกจากความทุกข์ใจ ขอรักษาชีวิตข้าไว้ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัย จากวันนี้และตลอดไป ข้าเป็นของพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในทางพระองค์ แม้วันที่ยากลำบากไม่หันไปจากพระองค์ โปรดทรงสอนให้ข้าเรียนรู้ ที่จะอยู่ในรักมั่นคง แม้วันที่พบความสุข ไม่หลงไปจากพระองค์ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ไม่หันไปจากพระองค์